วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้
เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนก็มีน้ำใจในทุกๆที่ ให้ผมช่วยนะครับ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ป้าปื้นครับ แม่เอาไข่พะโล้มาฝากครับ
ขอบใจจ้ะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าปล่อยให้ความดีงามของคนไทยกลายเป็นเพียงภาพในอดีต
มาช่วยกันทำให้เมืองไทยน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใครเรามีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่ที่ที่กำหนดไว้นะครับขณะเดียวกันก็คงต้องทำยังไงที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนให้ให้เต็มที่
เอ่ออยากเอ่อเห็นข้าราชการเนี่ยมีการแบบยิ้มแย้มต้อนรับประชาชน แล้วก็ให้บริการประชาชนด้วยใจอะค่ะ
อยากจะเห็น มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็มีความ บริการให้ของประชาชนนี่แบบรวดเร็วฉับพลันเนี่ยครับ
รู้สึกว่าตัวเองต้องทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เป็นการ ก็แค่นี้แค่ซื่อสัตย์สุจริตและทำงานในหน้าที่เต็มที่รู้สึกว่าตัวเองมีความเสียสละทำงานเต็มที่ก็เป็นการคืนความสุขให้ประชาชนอยู่แล้วค่ะ แค่เราไม่โกงกิน
เราก็ตั้งใจที่จะทำงานนะคะ เพราะว่าการบริการเนี่ยเป็นหัวใจหลักของงานของเทศบาลเลย เพราะฉะนั้นการคืนความสุขให้กับประชาชนก็คือหัวใจก็คือการให้บริการที่ดีค่ะ
เป็นรู้สึกแบบกันเองแล้วก็ สะดวกรวดเร็วไม่เหมือนกับบางทีไปบางที่เนี่ยก็จะแบบเห็นว่าเราแบบเป็นประชาชนเขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้รู้สึกว่า หน่วยงานรัฐเนี่ยก็จะก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสให้ทำงานรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีแล้วค่ะ
ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ใช้อำนาจที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
มาทำงานให้ตรงเวลานะคะแล้วเวลาที่ประชาชนไปขอรับบริการเนี่ยกรุณายิ้มยิ้มมากๆหน่อย
ก็อยากให้เขาได้มีความสะดวกและรวดเร็วค่ะโดยไม่ต้องรอนานค่ะ
คือทำงานแบบทำยังไงให้มีความสุขแล้วให้ประชาชนรู้สึกดีกับเราว่ามารับบริการกับเราแล้วมีความสุขมากที่สุดนะคะ
อันไหนที่ทำไม่ได้หรือว่าทำได้ถ้าหากในกรณีที่ทำไม่ได้เราก็อาจจะอธิบายชี้แจงพยายามคือให้เขาเข้าใจมากที่สุดนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะเราเปิดรายการด้วยเสียงของพี่น้องประชาชนนะคะที่อยากจะได้รับบริการจากข้าราชการรวมทั้งเสียงของข้าราชการค่ะที่มีความตั้งใจที่จะคืนความสุขให้กับประชาชนด้วยเช่นกันนะคะหนึ่งในนโยบายที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.มุ่งหน้าที่จะเดินหน้าการปฏิรูปประเทศไทยนั่นก็คือการปฏิรูประบบราชการก่อนนะคะการที่จะบูรณาการร่วมกันทั้งคนเงินงบประมาณแผนงานทั้งหมดนี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้กล่าวระหว่างเป็นประธานการประชุมสัมมนามอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้แก่หัวหน้าส่วนราชการและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาใจความสำคัญตอนหนึ่งนะคะระบุว่าการทำงานต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดต่อเนื่องไปสู่ลูกหลานโดยขอให้ข้าราชการทุกคนยึดหลักปฏิบัติเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำเพื่อทุกคนทุกฝ่ายส่วนใดที่เป็นผลประโยชน์ชาติก็ขอให้นึกถึงค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนที่ท่านเป็นข้าราชการ ผมเป็นข้าราชการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะพยายามใช้อำนาจของคสช.เท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอย่าคิดว่า พวกเราไปรังแกพวกท่าน มันอาจจะทำให้ท่านเสียขวัญเสียกำลังใจ ผมใช้คำว่าเราจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม จุดใดมีความขัดแย้งมาก คนที่อยู่ในความขัดแย้งนั้น และเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐ ก็จำเป็นต้องขยับขยาย ออกไปเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ เพื่อจะได้ให้งานใหม่เนี่ยมันเดินต่อไปให้ได้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองออกมา ว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมีหลายๆท่าน ไป อะไรวิตกกังวลนะครับกลัวว่าจะอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ถ้าท่านทำดีแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรท่านได้นะครับก็ขอให้
การปฏิรูประบบราชการนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องค่ะในครั้งนี้นะคะการเดินหน้าโดยคสช.ค่ะจะทำให้การปฏิรูประบบราชการเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรหนึ่งท่านที่รับผิดชอบนะคะที่จะดูแลงานด้านนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านปนัดดาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับสิ่งที่คสช.นะคะได้มอบนโยบายให้ทางด้านของข้าราชการเองนะคะได้เดินหน้าการปฏิรูประบบราชการมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ท่านมองว่าในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการกับความสมัครสมานสามัคคี ของคนในชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งสัมพันธ์กัน ดังนั้นหากข้าราชการสามารถทำงานให้เกิดการตรวจสอบได้มีความโปร่งใส มีอัธยาศัยไมตรีต่อการให้บริการพี่น้องประชาชนไม่มีเรื่องของอมิสินจ้าง สินบาทสินบน อย่างเช่นในช่วงหลายๆปีที่ผ่านพ้นไปซึ่งเกิดข้อครหาอย่างมาก ระบบราชการก็จะเกิดขึ้นซึ่งหลักคิดที่เรียกว่าธรรมาภิบาล ระบบจริยธรรมสังคมซึ่งข้าราชการต้องเป็นหลัก
ค่ะ
ประเทศใดก็ตามกว่าจะผ่านไปถึงขั้นตอนของความเจริญที่เป็นนิรันดร์ได้เนี่ย ประเทศต่างๆเหล่านั้นต้องผ่านขั้นตอนของการ ที่เรียกว่าบูรณาการการทำงานให้เกิดความโปร่งใส
อืม
ดังนั้นข้อคิดประการนี้ต้องอยู่ในใจของข้าราชการทุกคน ว่าจะทำงานอย่างไรให้เกิดความพึงพอใจ หลักคิดในเชิงของความทันสมัยเนี่ย ไม่ใช่ทำงานเช้าชามเย็นชามนะฮะแต่ต้องปรับทิศทางของการทำงานให้เกิดความ คล่องตัวรวดเร็ว อาจจะถึงขั้นต้องมีการปรับปรุงกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีการประเมินการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อมีพี่น้องประชาชนมาติดต่องานราชการประจำวัน กลับออกไปอาจจะต้องขอให้ท่านช่วยกรอกเหมือนในต่างประเทศ
ค่ะ
อาจจะเสียเวลาสักนิดหนึ่งแต่เพื่อเป็นการพัฒนาปรับปรุง
อืม
ทิศทางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ของข้าราชการที่เกี่ยวข้อง สิ่งต่างเหล่านี้นั่นเองที่จริงเราทำกันมาสืบเนื่องนะแต่ความจริงจังยังไม่ได้เกิดขึ้นมากมายนักสำนักงานกพรเนี่ยท่านก็หนักใจ สำนักงานกพด้วย ดังนั้นในเมื่อทางคสช.ที่มีโอกาสเข้ามาในการปรับปรุง รูปแบบการทำงานสมัยโดยมอบให้สำนักรัฐมนตรี โดยมีสำนักงานกพรกพเป็น ส่วนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยสำนักนายกจะสามารถเชื่อมโยงไปยัง
ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆได้ซึ่งเรามองกันถึงเรื่องของการทำงานในระดับส่วนกลาง ไปถึงจังหวัดคือภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่น
ค่ะ
ได้แก่อบจ เทศบาลและอบต แม้แต่ท้องที่ คือกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทย หากการทำงานทุกภาคส่วนในทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเกิดความเข้มแข็ง ตรวจสอบได้ พี่น้องประชาชนให้ความไว้อกไว้ใจนะ ประเทศไทยก็จะเกิดความเข้มแข็งไปโดยปริยายครับ
อืมนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะจริงๆข้าราชการก็ทราบว่าปัญหาคืออะไรแต่ทำไมถึงไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นได้คะ
คิดว่าเป็นเรื่องของการตามใจตัวเราเองมามากนะครับ สังคมไทยคงถึงเวลาที่ทุกท่านคงจะต้องช่วยกัน ตั้งข้อสังเกตสงการจากนี้ไป อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงคงต้องพูดกันอย่างเปิดอก
ค่ะ
อะไรที่ไม่พึงพอใจไม่ใช่ไป ให้ รางวัลเนี่ยเป็นเงินนอกระบบแล้วก็การลงทุนอะไรต่างๆที่เคยมีการเรียกค่า
อืม
คอมมิชชั่นอะไรเนี่ยต้องต้องจบให้ได้
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าหากว่าการแก้ไขในส่วนนี้ยังไม่เกิดความเรียบร้อยครบถ้วน ในในบริบทของความ ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลเนี่ยประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ก็คงจะยากลำบากครับ
อืม แปด มาตรการนะคะที่มีการนำเสนอคสช.ว่าจะเดินหน้าไปสู่การปฏิรูประบบราชการ มีความมุ่งหวังอย่างไรต่อ แปด มาตรการนี้คะ
อยากให้ข้าราชการมุ่งเน้นในเรื่องของความ เป็นสุภาพชนเข้าหาการเกิดความขยันขันแข็ง การศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาตราบจนเรา เกษียณอายุราชการ
ค่ะ
ราชการต้องต้องทันต่อเหตุการณ์ไม่เพียงเฉพาะของภายในบ้านเมืองไทย รอบรู้ไปถึงต่างประเทศ
อืม
งานวิเทศสัมพันธ์ การใช้ภาษาต่างประเทศนอกเหนือจากภาษาอังกฤษแล้วพูดภาษาอื่นได้ไหมอย่างเช่นในบริบทของการที่เราจะเข้าไปเป็นสมาชิกของ เอ อี ซี ปลายปีหน้านี้แล้ว นี่เราคงจะต้องมองว่าภาคเหนือพูดภาษาอะไรที่จะเกิดประโยชน์เช่นการใช้ภาษาพม่า ภาษาจีน ฝั่งอินโดจีนก็คงจะต้องคำนึงถึงว่านอกจากภาษาของลาวของราชอาณาจักรกัมพูชาของเวียดนามอาจจะมีภาษาฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
หรือทางใต้ซึ่งเราก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ ก็ก็คงเป็นเรื่องที่เราทุกภาคส่วนต้องช่วยกันเร่งรัดพัฒนาคุณภาพ
ค่ะ
ของการทำงานของข้าราชการ
นะด้วยปัญหาที่เรียกว่าสั่งสมมายาวนานคงจะไม่สามารถใช้เวลาสั้นๆในการที่จะแก้ไขได้เนี่ยนะคะ จุดเริ่มต้นเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มต้นทำอะไรก่อนคะ
ประการสำคัญในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการก็คือสำนักงานกพกับกพรร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยคงต้องขับเคลื่อน แนวคิดประการนี้ไปสู่ทุกกระทรวงทุกกรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ขยายผลไปสู่ราชการส่วนภูมิภาค แล้วก็ท้องถิ่น
คือให้ทุกคนมองเห็นเป้าประสงค์เดียวกันก่อนค่ะ
ความเป็นเอกภาพสำคัญครับจะทำอะไรก็ตามแต่ความสำเร็จจะไม่เกิดนะถ้าหากว่าต่างคนต่างทำ
อืม ค่ะ
คงต้องเป็นเรื่องของการรวมศูนย์ของความมุ่งมั่นที่อยากจะเห็นประเทศชาติบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
แล้วก็เป็นศักดิ์เป็นศรีบนเวทีของอาเซียน
ค่ะ
คงไม่ต้องไปพูดไกลถึงประเทศนอกกลุ่มอาเซียนฮะเอาภายในอาเซียนนี่แหละ
อืม อย่างครั้งนี้เนี่ยนะคะ เห็นว่ามีการเปิดเวทีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะภาคประชาชน เริ่มต้นที่ไปที่เวทีแรกเลยก็คือ ห้า จังหวัดทางภาคใต้ ได้รายละเอียดอะไรที่สำคัญบ้างคะ
พี่น้องชาวไทยเป็นห่วงนะครับพี่น้องชาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลำดับกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่เรามีการยุบสบต.และปัญหาหลังจากนั้นก็หนักหนาสากันมาเรื่อย ก็อยากจะเห็นความสุขความเจริญเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระผมได้มอบหมายท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกไปประเดิมที่นั่นเลย
ค่ะ
โดยการเข้าถึงพื้นที่ พูดคุยกับพี่น้องประชาชน ประชาคมในระดับต่างๆผู้บริหารท้องถิ่น
อืม
แล้วก็ข้าราชการ ในส่วนนี้อยากให้เน้นไปด้วยครูบาอาจารย์และก็ลูกหลานเยาวชนให้ท่านช่วยกันให้ความคิดความอ่านว่าแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนควรจะเกิดขึ้นอย่างไร
ค่ะ
ดังนั้นเราคงจะช่วยกันทำงานร่วมกับสบต.ด้วยนะครับในพื้นที่ ก็กรอบความคิดประการนี้หากทำเกิดขึ้นเป็นความสำเร็จได้ก็อาจจะนำมาเป็นข้อศึกษาเปรียบเทียบ
อืม
ว่าที่ผ่านพ้นไปเราทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็จะนำไปสู่กรอบความคิดของการทำงานในภาคอื่นๆของประเทศไทย
ค่ะ คือแต่ละพื้นที่ก็จะมีปัญหามีบริบทที่แตกต่างกันไป ก็เปิดเวทีที่จะไปฟังทั่วทุกภูมิภาค แล้วก็กลับมาประมวลผล เพื่อที่จะเดินหน้าแก้ไขให้ถูกต้องในแต่ละพื้นที่อย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับก็เป็นที่ทราบกันดีแต่ละพื้นที่เราก็จะมีภาษาที่เรียกภาษาถิ่น
ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณี อัตลักษณ์ของภูมิภาค
อืม
ผู้ที่ลงไปทำงานคุณต้องเรียนรู้ให้เกียรติพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกภาคก็มีหน้าที่ต้องช่วยกันดำรงรักษาประเทศไทย
ค่ะ
ต้องไม่ลืมต่อคำสอนของบรรพชนว่าเรารักจังหวัดของเราได้
อืม
เรารักภาคของเราได้แต่เราต้องรักประเทศไทยยิ่งกว่า
ค่ะ
นั้นคติธรรมประการนี้ต้องอยู่ในใจของเราผู้ปฏิบัติหน้าที่ราชการงานเมืองนี่นะครับกระผมได้ฝากกำชับไปกับท่านผู้ตรวจราชการ
อืม ค่ะ
ของสำนักนายกก็ดี หรือว่า ผู้ตรวจราชการของกระทรวงต่างๆอยากให้เราร่วมกันทำงานเป็นทีมงานที่เข้มแข็ง
ค่ะ อืม
เพื่อช่วยกันปรับปรุงพัฒนาประเทศในครั้งนี้เป็นงานสำคัญครับ
ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ พอทุกคนประชาชนได้ยินว่าคสช.จะเดินหน้าจริงจัง ปฏิรูประบบราชการ สำนักนายกรัฐมนตรีจะเดินหน้าภาคส่วนต่างๆจะเดินหน้า มีความหวังค่ะ อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม คนไทยจะได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อไหร่อย่างไรคะ
เรามีความมุ่งมั่นปรารถนานะครับอะไรที่ถือว่าเป็นความตั้งอกตั้งใจ ทั้งๆอาจจะมีความลำบากใจปัญหาอุปสรรคที่ค้างคามานานแต่ปัญหาอุปสรรคนั่นเองจะทำให้เราเกิดกำลังใจความรู้สึกที่เรียกว่าทุกอย่างจะราบรื่นเรียบร้อยกลายเป็นไม่ใช่ความสำเร็จนะครับก็เรามีความมุ่งมั่นร่วมกัน
ค่ะ
อยากจะเห็นระบบราชการไทยนำไปสู่ความเป็นเมืองไทยที่ใสสะอาด
อืม
ให้มากมายกว่าที่เป็นอยู่ ราชการมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินเดือนเรา
อืม
ความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน
ค่ะ
ทุกฝ่ายต้องช่วยกันครับนำสู่ความสำเร็จประการนี้
อืม นะคะ มีอะไรที่ท่านหม่อมหลวงปนัดดาอยากจะฝากถึงผู้ที่เป็นข้าราชการ เป็นข้าของแผ่นดิน ผู้ที่ทำเพื่อประชาชนคนไทยไหมคะ
ผมอยากให้พี่น้องข้าราชการได้ร่วมกันตั้งปณิธานอันแน่วแน่มั่นคง ว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องหันกลับมาตรวจตรา สำรวจดูบทบาทของตนเองในแต่ละภาคส่วนนะครับ ว่าเรามีหน้าที่ต้องบำรุงประเทศชาติบ้านเมือง สนองพระมหากรุณาธิคุณ แต่รันเกล้าทั้งสองพระองค์ ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนคงจะเกิดความสุขกายสบายใจเป็นอย่างยิ่งเชียวกว่าที่ผ่านมาเพราะหลายคนรู้สึกว่าเราปล่อยให้พี่น้องประชาชนเกิดความโดดเดี่ยวเคว้งคว้าง
อืม
ในยามนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ข้าราชการจะทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนได้ ด้วยการดำรงตนอยู่ในหลักคุณธรรมจรรยา แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อตรง
ค่ะนะคะข้าราชการนะคะคุณผู้ชมก็คือประชาชนคนไทยด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นดิฉันเชื่อมั่นว่านะคะข้าราชการทุกคนอยากที่จะเห็นประเทศไทยนั้นเดินไปข้างหน้าได้นะคะวันนี้ไปด้วยความมั่นคงไปด้วยความสามัคคีปรองดองนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะที่เป็นความตั้งใจที่ดีนั้นจะสามารถขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเป็นอย่างมากค่ะ หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา